สวัสดีครับ วันนี้มาถนนรัชดาภิเษกนะครับ นานๆทีถึงออกมาเส้นนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับ คลิปที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปชานเมืองบ้างต่างจังหวัดบ้างนะครับ วันนี้มีโอกาสดีนะครับ ได้เข้ามาถนนรัชดาภิเษกถือว่าเป็นรอบในของกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นย่านเศรษฐกิจ อีกย่านหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ก็เริ่มสตาร์ทเมื่อสักครู่นะครับ <coughs> หลังจากลงจากสะพานข้าม ข้ามถนนวิภาวดีรังสิต ก็ลงมาสู่ถนนรัชดาภิเษกอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ มาดูวิวทิวทัศน์ข้างๆของถนน รัชดาภิเษกกันบ้างนะครับ สำหรับฝั่งขวามือที่ท่านผู้ชมได้ดูอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นอาคารของศาลนะครับ พวกศาลแขวงศาลรัชดาศาลอาญาพวกนี้ก็จะอยู่ ฝั่งด้านขวามือนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือก็เป็นพวกคอนโด แล้วก็มีส่วนราชการนิดนึงนะครับ แต่ก่อนมันเป็น ศูนย์แสดงสินค้า แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นมีการจัดเกิดขึ้นแล้ว ไม่รู้ว่าทุบกันหรือยังนะครับ แต่ก็อาจจะไม่อาจจะจัดอยู่แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ สนใจก็เลยไม่รู้นะครับ คือตรงนี้เคยมาเหมือนกันนะครับ ศูนย์แสดงสินค้า ตรงข้ามศาลอาญานะครับ อันนี้ก็ขึ้นสะพาน ข้ามแยกลาดพร้าวนะครับ ที่ตัดถนน กับถนนรัชดาภิเษกนะ สมัยแต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีสะพานข้ามนะ ก็รถติดกันแบบมากเลยทีเดียว เพราะว่าย่านนี้มันเป็นย่านศูนย์ราชการ ส่วนของราชการแล้วก็เศรษฐกิจ คึกคักมากเลยนะครับ ก็เลยทำให้รถติดมากก็มีการ สร้างสะพานข้ามเนี่ยขนาดสร้างสะพานข้ามก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้โชคดีรถไม่ติด ก็ลงจากสะพานมาก็จะเป็น ย่านของรัชดาภิเษกเหมือนเดิมนะครับ ครับถ้าพูดถึงถนนรัชดาภิเษกนะครับ ก็ จะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกนะครับ ก็คือ ก่อนหน้านี้ก็จะมีพวกอาบอบนวดนะครับ ที่เป็นกิจการสีเทานะครับ ก็จะ เยอะมากเลยทีเดียว แล้วก็ว่ามี ข่าวคราวเป็นที่เกรียวกราวกัน สักพักใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ก็เงียบๆหายไปนะครับสำหรับ ธุรกิจตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาก็มีการซบเซาเหมือนกันนะครับ ช่วงโควิด แต่ก็ยังมี ก็กิจการอยู่ นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย พอถึงเขาก็จะนึกถึงตรงนี้เลยนะครับ ว่าเออ อาบอบนวดค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับ อันดับสองเนี่ยจะนึกถึงอะไรในย่านถนนรัชดาก็คือ เป็นกลุ่ม ชาว ต่างชาตินะครับ ก็มีจีนนะครับจะเยอะ แล้วก็เกาหลี เกาหลีใต้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าใจว่าจะเป็นกลุ่มคนจีนจะเยอะ แต่จริงๆแล้วเกาหลีใต้ก็เยอะนะครับ ที่มาอาศัยอยู่ย่านถนนรัชดาภิเษกเนี่ยเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของคนต่างชาติ อาศัยกันหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าในส่วนของคนจีนที่มาอาศัยหรือว่ามาพักอาศัยแถวๆถนนรัชดาภิเษกส่วนใหญ่เขาก็ ทำมาค้าขายนะครับ ไม่ใช่ว่ามาท่องเที่ยวอย่างเดียวนะฮะอีกอย่างหนึ่งเขามีสถานทูต อยู่บนถนนเส้นรัชดาภิเษกด้วยนะครับ อันนี้ลงอุโมงค์นะครับ เพราะว่า เขาทำให้ลอดเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางเราก็ต้อง สักหน่อยนะครับ ก็ลงมาข้างล่างแล้วก็วิ่งมาฉลุยนะครับดูกันต่อครับ พูดถึงถนนรัชดาภิเษกนะครับ ก็ จะเป็น คนต่างชาติเนี่ยที่อาศัยกันอยู่เนี่ยก็มีคนจีนนะครับ ฝั่งขวามือโดยเฉพาะแถวห้วยขวางเนี่ย ตั้งหลักปักฐานทำมาค้าขายเปิดธุรกิจเปิดร้านค้ากันเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนไทยก็จะ เป็นลูกจ้างโดยอัตโนมัติ นะครับ เคยมาทำงานแถวรัชดาภิเษกนี่ก็ เคยมานะครับ ในส่วนของแอดมินเองเนี่ย ก็มาแถวแต่ก่อนมันเป็นห้าง เยาฮันห้างโตคิว อยู่ฝั่งขวามือเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับถนนไอ้ห้างโรบินสันเนี่ยก็เคย แต่เขาก็เลิกรากันไปนะครับ มาพูดต่อนะครับ สำหรับในส่วนของถนนรัชดาภิเษกเท่าที่นึกออกนะครับก็คือ มีอาคารฟอร์จูนนี่ก็เคยมาทำงานเมื่อเมื่อสักครู่ลอดสะพานนะครับ ลอดอุโมงค์นะครับขออภัย ก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยตรงนี้ก็ เป็นแหล่งที่ทำมาหากินก็คือมาทำงานทำการอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ก็สักพักหนึ่งแล้วก็หลายๆปีเหมือนกันแหละสักพักก็ถือว่าเป็นพักใหญ่ แต่ก่อนถนนหนทางก็ไม่ได้สะดวกเท่านี้นะครับ ครับมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านมาจนถึงช่วงปลายปลาย ถนนรัชดาภิเษกนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือ สถานทูตจีนนะครับ หลังจากผ่านสถานทูตจีนมาแล้วก็ จะเป็น ต่อไปเนี่ยก็จะมีศูนย์การค้าทั้งสองฝากฝั่งนะครับ มีอาคารฟอร์จูนเมื่อแต่ที่ผ่านมาก็มี โรบินสันนะครับ โรบินสันรัชดา แต่ก่อนก็จะมีสยามจัสโก้ แล้วก็เมื่อเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นไปแล้วนะครับ แล้วก็มีบิ๊กซีที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เอง ครับ ก็จะเป็นกลุ่มของเซ็นทรัลหรือว่า กลุ่มของอาคารฟอร์จูนก็จะมีพวกโลตัสพวกอะไรเนี่ย คือเป็นย่านศูนย์การค้านะครับ ช่วง ปลายปลายก็จะถึงสี่แยกอสมทนะครับ เนี่ยฮะ ช่วงนี้ก็จะเป็น ศูนย์การค้ากันทั้งสองฝากฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยก็เป็นแหล่งช้อปปิ้ง ที่ผู้คนนะครับ มาจับจ่ายใช้สอยหรือว่ามาเดินช็อปกัน ครับตึกสูงๆเนี่ยก็ จะเป็นคอนโดนะครับที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคอนโดอาคารเช่าหรือว่าสำนักงานออฟฟิศเป็นส่วนใหญ่นะครับ โรงแรมก็ไม่โรงแรมก็มีเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคอนโดนะครับเนี่ย ฝั่งฟอร์จูนก็จะมีโรงแรมอยู่ นะครับก็คือพอ โดยส่วนตัวนะเป็นคนบ้านนอกเนาะ พอมาเจอตึกสูงๆก็ชอบดูนะครับชอบมอง ครับสำหรับคลิปถนนรัชดาภิเษกนะครับแล้วก็มาสิ้นสุดตรงถนนพระรามเก้านะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ และขอขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับ